ชัยคือแบบ เขาจะ ชกwhat's his name again?
วันที่นี้ จันฉายชก
เขาจะชกเมื่อไหร่
เสกสรร
ไม่ใช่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 เสกสรรไม่ใช่
คมเพชร
เอาคมเพชรคมเพชรใช่ประชันชัยเขาจะชกกับคมเพชรวันที่ 20 เดือนหน้าใช่ไหมเดือนหน้า อันนี้สนใจด้วย แต่คือแบบพูดยังไง พี่รับประชันชัยคือแบบเขามวยฝีมือและสวยออกอาวุธสวย ตอนเขาชกกับเอ๋มันมาก แต่ สิ่งที่พี่เศร้าหน่อย คือแบบก็พูดได้คือแบบทุกคนรู้พี่บางทีโมโหพี่คืนนั้นพี่โมโหหน่อย คือแบบ ประชันชัยเขา ไม่ได้ใจ100%เขาเลิกไงในเขาค่อนข้างจะชกยังได้อยู่ หมอบอกว่ามันไม่มันแล้วก็ตอนเขาเช็คไปโรงพยาบาลเขาเช็ค แต่พี่เข้าใจบางทีแบบทุกนักกีฬาสุดยอด มันไม่ใช่ทุกคืนอยู่จะชก100%เต็มที่ และพี่เข้าใจ แต่เศร้าหน่อย โมโหหน่อยนี่พูดตรงๆนะ <laughs> พี่แต่ยังพี่ยังนับถือประชันชัยเพราะเขาอาวุธ มวยไทยสวยมาก แต่เราดูกับคมเพชรมันคู่ชกอันตรายนะ อันนี้เป็นสูสีพี่ว่า50-50 อันนี้เป็น เดือนหน้า <laughs> บัวขาวพี่สนใจมาก พี่นับถือบัวขาวมาก เขาจะชกใน ONE นะป่ะถ้าเกิดเขาสนใจโอเคโทรพี่ พี่ชวนเขา100%พี่เข้าใจเขาอายุ 40 แล้วก็อาจจะไม่อยากชกกับรุ่น เด็กๆ เพราะว่ามัน ใน ONE เรามี best of the best อย่างเดียว แต่ถ้าเกิดเราจะทำแบบ goodbye ถ้าเกิดบัวขาวอยากให้ ทั่วโลกดู ตอนเขา จะเลิกมวยคิกบ็อกซิ่ง พี่สนใจ ให้ คุณโชคดีแล้วก็50-50แต่คือแบบเขามีโอกาส คือแบบ เราต้อง pay respect บัวขาวเป็นฮีโร่ของเรา คนที่แรกอันนี้ยากมาก ตอนเขาชกใน K1 กับ คนญี่ปุ่นกับคนฝรั่ง เขาเป็นฮีโร่แล้วก็ประวัติศาสตร์บัว คิกบ็อกซิ่งนะบัวขาวเป็นความจริงสุดยอดสุดยอดจริงๆคือแบบถ้าเกิดเขาชกใน ONE แล้วก็ เราจะมี 50 ล้านคน ตอนนั้น ปีหน้าเป็น179 ประเทศ เราจะถึง100 ล้านคนมันอาจจะนะแฟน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 ที่ดู ปีนี้เป็น 50 ล้าน ก็พี่อยากให้บัวขาว ก็อันนี้เป็น respect ขอโทษนะ ภาษาไทยของพี่ไม่ค่อยชัด คือแบบพี่อยากให้ respect ไอ้บัวขาวให้โชว์เขาเป็น ตอนเขาอยากเลิกมาใน ONE แล้วก็ ทุกประเทศ ประเทศเมืองไทย7ล้านคนเราจะเชียร์บัวขาว แล้วก็ทั่วโลกจะดูเขาเป็นฮีโร่ขนาดไหน นี่เป็นบัวขาวเป็นฮีโร่สุดยอดจริงๆ สำหรับทั่วโลกทุกคนน่าจะดู มีใครถามว่าสแตมป์กับแองเจลาลีจะมี rematch ไหมพี่ว่าปีหน้าจะมี rematch พี่ว่า100%และแองเจล่าเขาบอกว่าเขาเอาด้วย และสแตมป์เอาด้วย เขาสนใจทุกคนสนใจ Drug testing ใน ONE เรามี อยู่แล้ว แต่ตอนนี้เป็น random drug testing ภาสาไทย drug testing แปลว่าอะไร
ตรวจยากระตุ้น
ตรวจยากระตุ้นเราเช็คใช่ไหมถ้าเกิด you ฉีดยาให้เปาะใหญ่หรือว่าอะไร อันนี้ห้ามใน ONE ห้าม เราทุกรายการเราเช็ค แต่เราไม่เช็คทุกคนเราจะเช็ค random random แปลว่าอะไรนะ
สุ่ม
สุ่ม เราจะเช็คสุ่ม แล้วก็ใครโดน แล้วก็เรามีคนโดนแล้ว แล้วก็ออกข่าว คนฝรั่ง แต่ผมมาขอร้องคนไทยอย่าทำอย่างนั้นนะเราเสียชื่อ เสียชื่อประเทศเรา มีใครถามว่า ONE จ่ายมากที่สุดทั่วโลก แล้วก็ทำไมพี่ให้โบนัส50,000เหรียญ ก็ อันที่หนึ่ง ทำไมพี่ก่อสร้าง ONE เพราะว่าตอนพี่ อายุ 19 ที่อยู่ที่ตอนที่อยู่เมืองไทย พี่เศร้ามากทำไมนักมวยของเราฮีโร่ของเราไม่มีใครแคร์ ส่วนใหญ่เขาจะย้ายเป็นตอนเขาเสร็จเขาเป็นย้ายเป็น คนยากจนไม่ดูถูกคนตุกๆอะไรนะแบบคือแบบแต่ทำไมถ้าเกิดอยู่เป็นแชมป์โลกอยู่จะกลายเป็นคนขับรถตุกๆมันไม่มันพี่รู้สึกเศร้ามาก และ ตอนอายุ 19 นะ พี่เขียน ฝันของพี่ ฝันอะไร มีหลายฝัน พี่อยาก หนีความจนว่าอะไรด้วย แต่อันที่3อันที่4เป็น อยากก่อสร้างค่ายมวยที่จะช่วยนักมวยของเรา และพอดีพี่จัด พี่ ก่อสร้างEvolve ที่สิงคโปร์และเราจ่ายเงินเดือนอย่างน้อยที่สุด150,000 บาท รายได้มากที่สุดเดือนหนึ่งนะ400,000 บาทที่นักมวยเก่า จะได้ให้เข้าหนีความจนได้ เขาอาจจะไม่มีโอกาสที่เมืองไทยแต่ ที่สิงคโปร์เหมือนแบบโอ้เขามาคนจน แต่เขามาตอนเขาออก Evolve 7 ปี เขาทำงาน Evolve 7 ปี เขามี 15 ล้านบาทแล้ว เขาเป็นคนรวย แต่อันนี้เป็น เขามีโอกาสมากกว่านี้ อันนั้นเป็นฝันของ อายุ 19 นะ แต่ผมไม่ได้คิดว่าผมจะเป็นโปรโมเตอร์ลุมพินีอันนี้พี่ตกใจจริง ๆ นี่เป็น พี่ความจริงไม่กล้าฝันขนาดนั้น มัน ไม่คิดว่าพี่จะกลับมาเมืองไทย เพราะว่า หลายปีก่อนพี่เกิดเด็กรวย คนเด็กรวย แต่คุณพ่อเขาล้มละลายและหนี จากบ้านครอบครัวทิ้งเรา และ คือแบบ ตอนผมออกจากเมืองไทย ผมไปอเมริกาก่อสร้างชีวิตใหม่ ผมนึกว่าผมไม่กลับมาที่เมืองไทย เพราะว่าคือแบบเสียหน้าเสียชื่อและเศร้ามากแล้วก็ พ่อเป็นคนไทยใช่ไหม และ ไม่รู้คือแบบ เรื่องราวนี้พี่ไม่ความจริงไม่อยาก คุยกับใครเพราะอายหน่อยใช่ไหม แต่ตอนนี้พี่ออกทุกอย่างเพราะว่าพี่อยากให้ทุกคนรู้ความจริง พี่ไม่ใช่เป็นคนที่เด็กรวยก่อสร้างวัน พี่ที่อเมริกาพี่เป็น เด็กจน วันหนึ่งกิน4 เหรียญ4 เหรียญ US วันหนึ่งอันนี้เป็นเหมือนแบบ ไม่รู้ 10 บาทวันหนึ่งในที่เมืองไทย มันยากชีวิตยากมาก และกลับมาที่เมืองไทยคือแบบพี่รู้สึก lucky มากคือแบบดวงดีไม่รู้ทำไมดวงดีขนาดนี้ แล้วก็ คือแบบ ครูตุ้ย เขาช่วยก่อสร้าง Evolve ที่สิงคโปร์ตอนเข้ามา เขาบอกว่าชาตรีนะ you เป็นลูกศิษย์ของ ที่ศิษย์ยอดธงต้องดูแลทุกคนนะเขาแบบเขาบอกพี่แล้วแบบ พี่ตัดสินใจต้องช่วยคนนะ No, we don't need to shut it. No, no, no. We just keep it running. Keep it running. Yeah, keep it running. As long as there's questions coming in, keep it running. แสนชัยกับน้องโอ พี่ นับถือ respect มากแสนชัย also best of the best นะแสนชัย ถ้าเกิดเขาอยากชกใน ONE พี่สนใจมาก แต่ คือแบบ ทุกนักกีฬามีเวลาเป็นฮอตว่าแล้วก็เวลาตอนร่างกาย ส่วนใหญ่นะเป็นอายุ 20 ประมาณนี้อ่ะ 25 ได้ แต่ตอนอยู่ฮอตแต่มันยากนะ เหมือนแบบเพชรทนองอายุ 37 ก็ยังฮอตมันยากมากเพราะร่างกายมัน ทุกคนอ่ะ ทุกมนุษย์อ่ะ เหมือนแบบพี่ <laughs> พี่อายุ 51 นะ แบบตอนเด็กๆ พี่เตะเป้า 15 ยก โอเคนะ no ไม่เป็นปัญหา ตอนเด็กๆ <laughs> ตอนนี้เตะเป้า 5 ยกพี่ตายเลยละแต่ ยังเตะเป้าทุกวันนะ เล่นเชิงและเตะกระสอบและ เล่นจูจูด้วย ทุกอย่างเพราะว่าพี่นี่เป็น ในใจพี่ความรักมวยไทยอยู่ในเลือดพี่ พี่ไม่ใช่เป็นนักธุรกิจ นักธุรกิจอันสองพี่เป็น ในใจนะ เฉพาะนั้นพี่นับถือนักมวยของเรามากแสนชัยบัวขาวฮีโร่จริงๆ น้องโอฮีโร่ แต่พอดีเขาแบบ คนนี้นักมวยตอนนี้เขา ดวงดี สมัยก่อนมันไม่เงินไม่ค่อยมีตอนแสนชัยก่อนตอนเขาฮอตมากนะ ตอนเขาอายุ 20 กว่าเขาฮอตมากโอ้โห แต่ตอนนั้นมวยไทยไม่ค่อยมีเงินขนาดนี้ แต่ถ้าเกิดแสนชัยเป็นตอนเวลา บูม peak ของเขานะสุดยอดช่วงสุดยอดเขา100% number one in the world best of the best ในประวัติศาสตร์พี่ว่าแสนชัยกับสามารถพยัคฆ์อรุณ the best of the best สำหรับมวยไทยนะ พี่ว่าสำหรับดูออกนะออกอาวุธว่าหรือว่าความสวย หรือว่าทุกอย่างพี่นับถือแสนชัยกับสามารถพยัคฆ์อรุณเป็น best of the best สำหรับ พี่เป็น ลูกศิษย์มวยไทย นักมวยมวยไทย แล้วก็ครูมวยมวยไทยใช่ไหม สองคนนี้เป็น for me the best of the best ในประวัติศาสตร์มวยไทย 100%ไม่มีใครลืมสามารถไม่มีใครลืม แสนชัย นี่เป็น แบบมวยสุดยอด สุดยอด ฝีมือสุดยอด กรรมการเราไม่มีกรรมการ คนไทยฮะ ใน ONE ลุมพินีหรือว่า ONE Championship ไม่มันไม่ใช่พี่ ดูถูกใครนะ ประเทศใคร เรามีกรรมการที่เมืองไทยที่ เป็น คนดีมากหรือว่า ยุติธรรม แต่คือแบบเรื่องตอนนี้นะ ตอนนี้ที่เมืองไทยพี่จะพูดตรงๆ เรื่องเล่นการพนันมันไม่ใช่ผิด เล่นการพนันมันโอเค พี่ไม่ว่าใครเล่นการพนันอันนี้สนุกพี่เข้าใจมาก แต่สิ่งที่พี่ไม่ค่อย คือมันไม่ดี คนที่เล่นการพนันจ่ายกรรมการ และส่วนใหญ่กรรมการเป็นคนไทยที่เมืองไทย แต่พี่มีความมั่นใจในกรรมการของ ONE เป็นฝรั่งจากทั่วโลกจากอเมริกา จากออสเตรเลียจาก UK จากยุโรปจากทั่วโลก ในอนาคตเราจะมี กรรมการคนไทยนะ พี่ว่าแต่คือแบบ เราต้องพี่ต้องมีความมั่นใจก่อนคือแบบ ความจริงคุณแดง ไอเดียของเขาเป็นโอ้โหสุดยอดจริงๆ แต่ในโควิดคุณแดงเขามาจากทหารใช่ไหมพลเอกแดง สุชาติพลเอกสุชาติ เขามีไอเดียให้ลุมพินีจะไม่มีเขาจะห้ามเล่นการพนัน เพราะว่า พลเอกสุชาติเขารู้ คนที่มันมวยไทยกลายเป็นสกปรกแล้วก็แฟนคลับมันตกอยู่ไม่มีใครอยากดูเพราะว่าทุกคนรู้ยกหนึ่งไม่ออกอาวุธยกสองไม่ออกอาวุธดูใครเล่นการพนันโอเคยกสามออกอาวุธ และถ้าเกิดชนะอยู่ต้องดูคนที่เล่นการพนันเขาบอกอะไรยกห้าไม่ได้ทำอะไรเต้นเต้นเต้นอย่างเดียวอันนี้เป็นไม่ใช่กีฬาแล้วก็ทุกคนบอกว่าเฮ้ย ONE จะทำร้ายมวยไทยอะไรทำร้ายนี่เป็นมวยไทยอ่ะ5 ยก3 ยกไม่ได้ชกเต้นอย่างเดียว นี่เป็นทำร้ายมวยไทยพี่ว่าตรงๆพี่ไม่ใช่พูดแบบนักธุรกิจนะคนอื่นอาจจะพูดแบบนักธุรกิจ พี่เป็นทำมวยไทยจากอายุ13 ขวบกับครูตุ้ย รุ่นของพี่ทั้งหมดในค่ายศิษย์ยอดธงถามใครก็ได้ ยอดสนั่นศิษย์ยอดธงยอดเดชาศิษย์ยอดธงมีหลายคน พี่ตุ ศิษย์ยอดธงนี่เป็นเพื่อนผม เราซ้อมด้วยกัน แล้วก็ไม่ใช่พี่เป็นนักธุรกิจใหญ่หรือว่าแล้วพี่เป็นคนรวยไม่ใช่พี่เป็น พี่ ในสมองพี่ในใจพี่เป็นยังเด็กๆจากอายุ13 ขวบ แล้วก็ เรามีปัญหาเยอะตอนนี้มวยไทยเรามีปัญหาแล้วก็ใน ONE พี่อยากช่วยนักมวยของเราแต่ความจริงพี่อยากช่วยโปรโมเตอร์ของเราด้วยช่วย หัวหน้าค่ายทุกคนอันนี้สำคัญมาก พี่จะลงทุนทุกโปรโมเตอร์พี่จะลงทุนกับทุกค่าย ประเทศเรา โปรโมเตอร์เล็กค่ายเล็กพี่จะลงทุนหมดเลยพี่มีแผนแล้วปีหน้า คือแบบ พี่ไม่อยากพูดเดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยว you ดูพี่อยากโชว์ action พี่ไม่ใช่คนที่ ชอบ พูดเก่งพี่ไม่ใช่เป็นคนที่พูดเก่งพี่แค่เป็นที่ ออกจากใจทุกอย่างออกจากใจอาจจะไม่ perfect ภาษาไทยไม่ perfect ใช่ไหมพี่ พูดภาษาญี่ปุ่นว่าภาษาอังกฤษเก่งกว่า แต่ ทุกคำพี่พยายาม จริงใจแล้วก็ความจริงในหัวใจพี่ เราจะมีสากลในวัน ก็สมัย5 ปีก่อน เรามีสมัยเราลองกับศรีสะเกษกับ นครหลวง เสี่ยหุยกับ แบงค์ ก็ถ้าเกิดมีโอกาสในอนาคตอีกทีหนึ่ง พี่สนใจ เพราะ ONE เป็น the home of martial arts คือแบบเราเป็นบ้าน ศิลปะ การต่อสู้ เรามี MMA เรามี Jiu-Jitsu เรามีมวยไทย เรามี kickboxing เรามีสากล สนใจมาก แต่คือแบบ